ไปแล้วนุกนุกนุกหมุนไหลหูหมันหมุนแล้วหมุนแล้ว มาที่บาส บาสจะไปเองบาสไปแล้วบาสยังไปได้บาสไปแล้ว บาสบาสบาสกระชากบาสบาส <laughs> คืนหลังไปที่แทน
รอรอมันตั้งก่อนดิ
ไปแล้วแทนล็อก
ไม่ หมุนไปเลยหมุนไปเลย
แทนให้กับบาสบาสกระชากบาสไปแล้ว บาสดึงบอลไว้ บาสคืนหลังไปเลยโอ้โหให้กับมี่ โอ้ย นุก นะครับนุกนุกบอกเราหาเพื่อนอยู่นุกเข้ากลางให้กับเกมเอ้ยเกมเผลอเผลอตัวนี้เผลอ ไปแล้วมาที่บู บูล็อกไว้ บูล็อกตัดเข้าซ้ายบูไหลลูกนี้โล่งๆเลยลูกนี้โอ้โหโจฮาเซฟไม่ได้อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เข้า เข้าข้าง
เอาเข้าข้างนึกว่าโจฮาเซฟ ไปแล้ว
กุหลาบสิบดอก
โอ้สุดยอดอีกแล้ว
เจ็บ อ๋อต้องตั้งมาใหม่อย่างนี้เหรอ
ไปแล้วไปที่
ตั้งใหม่เรื่อย
มี่
เหรอ ๆเหรียญพอมันเต็มเราก็ตั้งใหม่
มีไปที่ เคน เคนไหลไปที่มี่
ส่งกุหลาบไว้นะครับเป้าหมายเออระวังระวังระวัง
มี่ยกไปลูกนี้โอ้ยไม่ทันแล้วมี
โอ้คนดูเยอะอะ สุดยอดเลยคนดูเยอะเลยอะ
ไปแล้ว เอให้กับบู
สวัสดีครับคนดูสิบสามล้านคน
บูไปที่เฟรม
สิบสามล้านคน
ไปที่พี่สุเขตตรงนี้พี่สุเขตไหลไป
ใช่ป่าวะสิบสามป่าวะเยอะมองไม่เห็น
ที่ เจม เจมให้บูบูบูยังอยู่ยังอยู่บูล็อกไว้ล็อกซ้ายล็อกขวาล็อกซ้ายล็อกขวาแล้วก็ออกไปเลยอะไรแบบนี้
โอ้สิบสามล้านคนครับวันนี้ฝากส่งกุหลาบด้วยนะครับ
ไปแล้วแทนได้บอลตรงกลางสนามไหลมาที่เคน เคนเคนสับขานิดนึงยกไปยกไปขวาเคนยิงลูกนี้โอ้โหเพื่อเซฟไม่ได้พี่แสงบังไว้พี่แสงบังไว้พี่แสงบอก
โอ้โห ระวังระวังโอ้ยโอ้ยเกมไม่เข้าดุเว้ย
เกมไหลมาพี่นุกยิงลูก้นี้ไม่ตรงกรอบ
โอ ย ไม่มีอย่างอย่างงี้บ้างวะ โอ้เจ็บเลยอะน้อง
เพื่อนจะเตะขึ้นมา
บล็อกไว้เฮียสองลูกเมื่อกี้เขาบล็อกไอ้เหี้ยกูโดนเป็นกุ้งเลย
พี่แสง
ไอ้บอลก็ซ้ำอีก
พี่แสงไหลมาให้กับพี่สุเขตแล้วก็ไปที่บู บูไปที่เฟรม
ไม่เจ็บ เลย
เฟรมไหลไปเจมเจมจะแตะตรงนี้ตรงนี้ขุกขิกกันอยู่เข้าทางบาส
ไหนไหนไป
ไปทางมี่มี่ยกไปแล้วตรงนี้ไม่มีใครพี่สุพี่แสงไม่ใช่แต่พี่แสงสกัดออกข้างไปเลย เขียนได้บอลเขียนจะเตะเข้าไป เขียนไหลคือหลังไปเลยให้แทน แทนไหลไปหูแรงเหลือเกินลูกนี้ เกมบอกไม่ทันลูกนี้ ที่พี่แสงทางซ้าย แสงเปิดข้ามไปเลยทางขวาที่เฟรม เฟรมให้พี่สุเขตพี่สุเขตเบิ้ลเร็วทีที่บู บูไหลให้เฟรม ติดเคนนิดนึงเคนบังไว้เคนคืนหลังไปเลยที่มี่ ครับมีตอนนี้มายืนหลังวันนี้ส่งให้กับแทนแทนให้กับเคนนะครับเคนพลิกแล้วสวยลูกนี้เคนโยกซ้ายโยกขวาเคนเคนไหลให้เกมลูกนี้เกมไม่ทันทันอยู่เกมแตะลูกนี้เข้าทางเฟรม เอาแล้วแตะเป็นบัสบัสกับพี่พี่นุกพี่นุกพี่นุกล็อกซ้ายล็อกขวาพี่นุกไปได้พี่นุกยิงด้วยขวาลูกนี้โอ้โหเพื่อนเซฟไม่ได้ ลูกยังไม่ออกลูกนี้ ไหลมาให้กับเอเอเข้ากลางเอาติดนุกนิดนึงนุกล็อกเข้าซ้ายไปที่เคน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 จะแตะไปติดพี่สุเขตแล้วพี่ต้องกลับแล้วที่บูบูบูแตะไปลูกนี้บูจะไปบูยิงลูกนี้เจ้าฮาสออกมาบล็อกไว้ก่อน ไปครับเจมยิงไกลเลยลูกนี้ออกไปเลย มีครับมีได้บอลอยู่มีมาเพื่อนอยู่ไหลมาที่เคน เคนดึงบอลไว้ เคนเคนไหลทะลุติดติดติดบูจะคืนไหลให้พี่นุกพี่นุกให้เคนทีนึงเคนแตะไปให้กับมี่เลยลูกนี้ลูกยังไม่ออก มีบอลไว้มีเลงอยู่มีเลงอยู่มีไหลมาให้เคนตรงกลาง เคนออกขวามาที่แทนเอาแทนหูโดนหลอกลูกนี้ ออกไปเลยเอเอาอะไรเอเตะให้บูลูกนี้บูบูบูจะม้วนบูจะพลิกไหลมาให้กับเอเอเอจะล็อกเข้าขวาติดบล็อกนิดนึง โอ้ โจฮาร์เตะไปแล้วตรงนี้ไม่มีใครตรงข้างหน้าเลย พี่สุดเขตจะลำเลียงบอลขึ้นมาให้กับเฟรม เฟรมเฟรมเฟรมต่อขวาไปที่เจมเจมกระชากแล้วเจมกระชากแล้ว เจมเปิดเข้ามาให้บูบูบูอะไรนะ ไปโจฮาร์เซฟไม่ได้
อะไรนะ ต่อไปเราไหม ไม่แน่ใจอ่ะ
ต้องดูตารางนี้ไปตามหนุน
เราอาจจะเจอดำปะ
มาแล้วบูไหลลูกนี้โอ้โหพี่ตุเขตไม่รู้กันลูกนี้ เอ ซี เอ เบิล เอ ซี เอ เบิลนะ แทนแทนดึงบอลไว้ก่อนลูกนี้แทนแทนจะกระชาก แทนเราเพื่อนอยู่ โดนสกัดไปได้แล้วลูกนี้ลูกนี้เข้ามาสกัดระวังด้วย โจฮาร์ดโจฮาร์ดให้กับ มี่ มียกไปลูกนี้ตรงกลางไม่มีใครอีกแล้วนี้เอาแล้วเกมวิ่งตามไปอยู่นี้พี่แสงได้เอาเกมยังตัดบอลไม่ได้เกมไหลขึ้นกลางเคนเคนยิงติดเพื่อนโอ้เกมยิงอีกทีนึงติดพี่ที่ไม่สุดเคนหรือติดลิ้นพันพี่นุกจับบอลไม่ได้ ไหลขวาไปเคนเคนตรงนี้โอ้พี่แสงสกัดไปได้ตรงนี้โอ้ลิ้นพันเหลือเกิน ไหลเข้ากลางมาตรงนี้เจมส์เอาแล้วเข้าทางบูบูบูจะแตะไปตรงนี้บูเคนไอแทนบังไว้ได้ตรงนี้โดนสกัดออกข้างไป ใครได้ไม่รู้ คืนหลังไปเลยอ้าว เกมเกมได้บอลอยู่ออกมาที่มี่ ไอ้บาสนี่ว่าไม่มี่บาสจะกระชากโดนสกิดไปได้ตรงนี้เข้าทางบู บูจะแตะตรงนี้บาสบังบอลไว้ให้กับเจเกม เกมเกมจะกระชากเกมจะไปเกมยังไปได้เกมคืนหลังไปเลยให้กับแทนแทนออกซ้ายไปมี่ มี่ยกเลยลูกนี้ไม่มีใครลูกนี้ถึงเพื่อนเลยลูกนี้ เพื่อนเล็งแล้วเพื่อนยกไปลูกนี้มงเช็ดลูกนี้ไม่ตรงกรอบ
จ๊อบจ๊อบเมื่อกี้ต้องโดนสามโดนสอง เต้บอกสาม
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู วี อาร์ ได้
แต่เหมือนสามอยู่
ไอ้เหี้ยกูก็ว่าสามเหรอวะ
ไม่ก็เลยงงว่า
สามห้าสามเหรอวะ
แทม
สองเหรอ
ไปแล้วเตะบอลไปนอกเฉยเลย
ได้แย้งเขาอยู่
เกมคืนหลังไปเลยให้แทน
ไลฟ์สดไปทันแล้วต้องกลับไปดูที่บ้านแล้วเนี่ย
ไปที่ นกลูกนี้สกัดออกไปได้
โอ้ ยไม่ออกไม่ออก อะไรอ่ะ ฮะ เอาถึงว่าสามโกว่าสองขึ้นมาแล้ว
เอเอนี่ส่งส่งไปแล้วลูกนี้ ไปแล้วครับ
มาแล้วไอ้น้อง
คือแสงคือหลังให้เพื่อนเพื่อนเบิ้ลมาแล้วที่เอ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 จะดึงบอลไว้เอาแทนเคนแต่บอลไม่ได้เคนจะไปลูกนี้
บลูเหรออยู่ข้างนู้นเหรอ ต้องถามบูแล้ว
ก็ที่มึงส่งจากหลังแล้วน้อง
ไอ้บูยิงเหรอ
ไอ้บูไปอยู่ ดี โอซีเหรอ
มาให้น้องเขายิงกันจังหวะเดียวเลย
บูยืมตัวไปเหรอ
ไม่ได้ยืม
อ้าว
มึงจะส่งเข้ามากลางอ่ะ
ไม่ใช่สิบูเขาไม่ได้ยืมอ่ะ
อะไรนะ
บูไม่ได้ลงใช่ป่ะ
คนไหนคนไหนยิงอ่ะ
คนไหนยิงเตอร์ไอ้ต้อมไอ้ต้อมบอกบูใช่ไหมเสื้อลายเสื้อลายดำๆมันใช่ไหม
ไม่รู้ว่าน้องตัวผอมๆอ่ะที่มัน
ไปแล้วเฟ
ตัวไหน
ยืนหน้า
ใคร
ไม่ที่เล่นกับเราหรือเกมนี้
เกมเมื่อกี้เนี่ย
เกมเมื่อกี้เกมเมื่อกี้ที่เราโดนเนี่ย
เกมเมื่อกี้ไอ้บูมไม่ลง
แล้วโดนสองสาม
ไม่ไม่รู้ใครแต่ แต่ได้นับลูกที่มึงส่งมา ลูกหนึ่งอ่ะ
กูจำไม่ได้อ่ะ
ไปแล้วครับยกให้กับพี่แสงพี่แสงจับบอลไว้ลูกนี้
ไม่มีใครจำได้เลย
แทนบังไว้ลูกนี้แทนล็อกไป
พี่เตอร์แปมเข้ามุมโล่งๆเลยนะลูกนึง
แทนยิงลูกนี้ติดบู
เออลงมาสองมาสามเหรอ
บูยกไปให้กับพี่แสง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 จะยึกไหลไปให้กับบู ตอกส้นไปลูกนี้ไม่ทันลูกนี้
ใช่ป่ะพี่เอกสองป่ะ
จำไม่ได้แล้ว
สองอ่ะพี่เต้ยิงลูกนึงอ่ะ
เดี๋ยวไปแก้ให้ใหม่ เดี๋ยวไปแก้ให้ใหม่
พี่เต้ยิงลูกนึงอ่ะ แล้วก็ที่
ไหนยิง
แฉบ พี่เอกไปโดนแล้วก็เข้าไงลูกหนึ่งก็สองลูกอ่ะ
อันนี้หรือเปล่า
เออลูกฉลับพี่เอ็กซ์
ใช่ ลูก ลูกนึงลูกนึงแล้วก็พี่เต้ยิงลูกนึงสองหนึ่ง
ไอ้ต้อมบอกสามไง ไอ้ต้อมบอกสาม
ไปแล้วตรงนี้คู่คิกกันอยู่
แต่มาเขาลูกหนึ่งไง
เจมไปแล้วพี่แสงบังไว้โดนสกัดไว้ได้ลูกนี้ พี่เคนไหลมาให้กับเอ เอมองเพื่อนอยู่เอยกไปให้กับพี่แสงพี่แสงล็อกไว้ พี่แสงล็อกไปทีนึงออกขวาไปที่เจม เจมไหลมาเอ เอแต่มาไว้ไหลมาที่เฟรมมาแล้วเฟรมกระชากแล้วไหลมาที่บู บูคืนไปลูกนี้โอ้ยไม่ทัน
จะแก้แต่แก้ได้แต่ลบลบแม่งตรงนี้เลย เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้เกมไม่แบบว่าเกมที่หกเกมที่เจ็ด
เดี๋ยวดู วี อาร์ ได้ ไปแล้วเคนแต่บอลไม่ได้เคนไหลลูกนี้ลงโล่โอ้ยแรงไปหน่อย
เฮ้ย เกมไปเดียว
เกมไม่ทันลูกนี้
โอ้เราเราเราต้องชนะ เอ ซี ให้ได้นะไม่งั้น
เราที่โหลแล้วตอน
ร่วงเลยตอนนี้ไม่ถ้าเกิดเราชนะ เอ ซี ได้เสมอก็เขาคู่บี้กันอยู่อ่ะ
ไปแล้วเพื่อนจะเตะแล้วเพื่อนยกไปสิจะหมดเวลาแล้วโอ้ยห้าวิสุดท้าย หมดเวลา
Thank you for watching.
เขียวลงดำอยู่
Subscribe to my channel.
ดำอยู่ต่อกินน้ำก่อนได้
กี่แต้มเนี่ย